เช้าวันนี้นะ เป็นเช้า ที่สำคัญมากนะสำหรับสามเณร เพราะอะไรนะ เพราะเป็นเช้าวันแรกที่เรา ได้ออกไปเดินบิณฑบาต เชื่อว่าส่วนใหญ่นี่ไม่เคยนะ ไม่เคยเดินออกบิณฑบาตเลย เพราะฉะนั้นเช้าวันแรกแบบนี้เนี่ยก็ขอให้เรา ระลึกนึกถึงเอาไว้ จดจำเอาไว้ นะ ว่าเราได้ ออกบิณฑบาตเช้านี้ ในฐานะสามเณร นะ หรือว่า ในในฐานะของทายาท ศาสนา และอาหารที่เราได้เนี่ย ขอให้สามเณรได้ระลึกว่า มันเป็นอาหาร ที่เราได้มา ด้วย น้ำพักน้ำแรงของเรา นะ ก่อนหน้านี้เนี่ยอาหาร ที่เรากินเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ ก็เพราะเมตตากรุณาของพ่อแม่ พ่อแม่หามาให้ บางทีก็ ปู่ย่าตายายก็ ทำให้กิน แต่ว่ามื้อเนี่ยมื้อเช้าเนี่ยเช้านี้เนี่ย มันจะเป็นมื้อแรกที่เราได้กินอาหารที่ ได้มาจาก น้ำพักน้ำแรงของเรา ควรที่จะภาคภูมิใจแล้วก็จดจำเอาไว้ ที่จริงแล้วเนี่ยอาหารที่เราได้มาวันนี้เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารบิณฑบาตก็ดี หรืออาหารที่ เราจะตักในเช้านี้ก็ดี มันก็เกิดจาก อานิสงส์นะอานิสงส์ก็หมายถึง ผล ของผ้าเหลือง ถ้าเราไม่ได้นุ่งผ้าเหลืองห่มผ้าเหลืองเนี่ยนะ ก็คงไม่มีใครมาใส่บาตรให้เรา แม้เราจะถือบาตรไป แต่ก็มีชาวบ้าน นะ ใส่อาหารให้เรา แต่ทันทีที่เราห่มเหลือง ห่มจีวร นะชาวบ้านก็ เกิดศรัทธา นะ ถวายอาหารให้เราเลย เรียกว่าถวายนะเพราะไม่ไม่เรียกว่าให้ ตอนเราเป็นเด็กเนี่ย อาจจะมีคนให้อาหารเรา แต่พอเราเป็นเณรนี่ ไม่ได้ให้แล้ว เขาถวาย นะ เขาถวายให้เพราะ อานิสงส์ของผ้าเหลือง คือจีวร ซึ่งเป็นเสมือนธงชัยของพระอรหันต์นะ แล้วก็เพียงเพราะเรา ห่มจีวรเนี่ยนะ ชาวบ้านก็เลยเกิดศรัทธา แต่ว่า ถึงแม้เขาจะ ถวายอาหารให้เรา เพราะศรัทธาในผ้าเหลือง เราก็ควรจะทำตัว ให้ควรค่า กับผ้าเหลือง นะ ทำตัวให้คู่ควรกับผ้าเหลือง ทำตัวให้คู่ควรให้คู่ควรกับธงชัยพระอรหันต์ ทำยังไงนะก็ก็คือ รักษาศีลให้ดีศีลสิบ ที่เรา สมาทานนี่ก็ขอให้รักษาให้ดีแล้วก็ประพฤติตัวให้เรียบร้อยนะ บางข้อเนี่ยมันก็ไม่อยู่ในศีลสิบนะแต่เราก็ต้อง ปฏิบัติ เช่น จะไปไหนเราก็ไม่วิ่ง นะ เวลาจะฉันน้ำ หรือว่าฉันขนมเราก็ นั่งฉันไม่ใช่ยืน เหมือนเมื่อก่อน รวมทั้งการ ปฏิบัติตามระเบียบของวัด และมีความเอื้อเฟื้อต่อหมู่คณะ ถ้าเราทำตัวให้ คู่ควรกับผ้าเหลือง ก็ถือว่าอาหารที่เราได้รับเนี่ย มันเกิดจากน้ำพักน้ำแรงของเราจริงๆชาวบ้านเขาจะไม่ได้ ศรัทธาแค่ผ้าเหลือง แต่เขาศรัทธา ในการกระทำของเราในความดีของเราด้วย พวกเราคงเห็นแล้วนะว่าชาวบ้านเนี่ย ที่จริงไม่ใช่ชาวบ้านอย่างเดียวนะ โยมพ่อโยมแม่ ปู่ย่าตายายนี่ทันทีที่เราห่มผ้าเหลืองนี่เขาไหว้เราเลยนะ แต่ก่อนนี่เราไหว้เรากราบพ่อแม่ กราบปู่ย่าตายายแต่ทันทีที่เราบวชห่มผ้าเหลืองเสร็จ ท่านเหล่านั้นเขาไหว้เราเลย <coughs> บางคนก็ถึงกับกราบเลย เพราะนี้เราก็ต้องทำตัวให้ ดี สมกับ ที่ ท่านเนี่ยเคารพ แล้วก็ กราบไหว้เรา ทำตัวให้ คู่ควรกับอาหารที่ชาวบ้าน ถวายให้กับเราด้วยศรัทธา นะ และสิ่งหนึ่งที่เรา นะก็ควรจะ ใส่ใจคือเวลาเราฉันอาหารเนี่ย ให้ฉันด้วยอาการสงบสำรวม นะ แต่ก่อนเรากินอาหาร เราก็อาจกินไปคุยไป หรือบางทีก็ กินไปก็ ดูโทรศัพท์มือถือไป นะ กินไปด้วย เล่นเกมไปด้วย นะ หรือบางทีอาหารไม่อร่อย ก็บ่นนะว่าไม่อร่อยเลยนะ เราจะบ่นใส่พ่อใส่แม่ที่ทำอาหารให้เรา แต่ว่าอยู่ที่นี่นี่เราจะไม่บ่นละ เราจะไม่เลือกกิน นะ เราจะฉัน เฉพาะสิ่งที่มี คนถวายให้เรา จะไม่ไปซื้อ ที่ร้านค้า เหมือนเมื่อก่อน จะไม่ไปเรียกร้อง ให้คน ซื้อน้ำอัดลมให้เรากินนะไม่ทำอย่างนั้นแล้ว เช้านี้เป็นวันแรกที่เราจะได้เรียนรู้การขบฉันอย่างสำรวม นะสงบไม่พูดไม่คุย ด้วยความรู้สึกขอบคุณ ผู้ที่ถวายอาหารให้เรา และโดยสำนึกว่าเราจะ ปฏิบัติตัวให้ดีงาม สมกับที่ชาวบ้านเขาศรัทธา ถวายอาหารให้เราแล้วก็ไหว้เรา นะ ก่อนจะฉันเนี่ยนะจะมีธรรมเนียมแบบหนึ่งนะ ที่ สามเณร นะจะต้องทราบเอาไว้คือจะมีการสวดปฏิสังขายโย นี่เรียกแบบชาวบ้านคือพิจารณาอาหาร พิจารณาอาหารนี่เป็นภาษาบาลีสวดเป็นภาษาบาลีแต่ว่าความหมายคือว่า เราจะไม่ได้กินอาหาร เพื่อความอร่อยอร่อย เพื่อความสนุกสนานตามใจปาก หรือเพื่อความเท่ เพื่อรูปร่างหน้าตา นะ แต่เพื่อลดความหิว บรรเทา ทุกขเวทนาจากความหิว เราจะฉัน นะ เพื่อให้ชีวิตอยู่ได้ และจะมีคำหนึ่งว่าเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ นะ อนุเคราะห์กับการประพฤติพรหมจรรย์ นะและเพื่อ ให้เราเนี่ย สามารถจะดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข นะ งั้นถ้าเราระลึกตรงนี้อยู่เสมอเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะกินอะไร งั้นถ้าเรากินเพื่อความสนุกสนาน กินเพื่อความอร่อยเนี่ยเราจะกินแต่ของที่ชอบ โดยเฉพาะ อาหารที่เขาเรียกว่าอาหารขยะ ขนมกรุบกรอบของหวาน แต่ถ้าเรารู้ว่าเรากินเนี่ยไม่ใช่เพื่อความอร่อยอร่อยเพื่อให้สุขภาพดี เราจะกินอย่างอื่นมากกว่า นะเช่นฉันผักให้มากขึ้น ฉันหวานให้น้อยลง นะนี่เรากินอะไร นะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะไม่ ดื่มเหล้าเมาสุรา กินอะไรแล้วก็ต้องรู้ว่ากินเท่าไหร่ อร่อยแค่ไหนก็ไม่ได้กินจนกระทั่งจุก นะ กินมากๆนี่ก็ทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ เดี๋ยวนี้ ผู้ใหญ่นี่จำนวนมากนี่อ้วนเลยนะน้ำหนักเกิน เด็กๆก็เป็นกันเยอะมากขึ้น หนึ่งในห้าหนึ่งในสี่เนี่ยน้ำหนักเกินเพราะกินเยอะ กินมาก กินเกินความจำเป็นนี่เรียกว่าไม่รู้ว่ากินเท่าไหร่ และไม่รู้ว่ากินอะไร หรือควรกินอะไร รู้ว่าควรกินอะไรรู้ว่าควรกินเท่าไหร่แล้วก็ต้องรู้ว่าควรกินอย่างไร กินอย่างสงบสำรวมกินอย่างมีสติ นะ ไม่ปล่อยใจลอยฟุ้งซ่าน ใจอยู่กับการกิน ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นจำไว้เลยนะ ถ้าเราจะเป็นสามเณร ที่เรียกว่าเป็นชิโนรส โอรสของพระพุทธเจ้าเนี่ย หรือบุตรของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ต้อง ฉันยังมีสติตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น ทำอะไรทำทีละอย่าง เวลาฉันก็ ฉันด้วยใจเต็มร้อย ไม่ต้องไปนึกอย่างอื่น นะแล้วก็ ถ้ามีโทรศัพท์อยู่ใกล้มือเวลาเป็นฆราวาสก็ปิดโทรศัพท์ซะ พอดูไปดูโทรศัพท์ไปฉันไปนี่เราทำสองอย่างพร้อมกันไม่ดี มันจะทำให้ฉันยังไม่มีสติ แล้วได้ฝึกจิตฝึกใจนะเห็นความอยาก อาหารบางอย่างมันอร่อย แล้วก็ฉันมูมามอันนี้ก็ไม่ดีฉันอย่างสำรวม ที่จริงมีสติตั้งแต่ตอนไปตักอาหารแล้วนะ เดี๋ยวเราไปตักอาหารเนี่ยเราต้องเข้าคิว บางคนที่อยู่ข้างหลังก็อาจจะรู้สึก รำคาญ เพราะ ทำอะไรชอบทำเร็วๆคอยไม่เป็น เวลา คอยรอตักอาหารเนี่ยก็จะหงุดหงิดรำคาญเพื่อน ว่าทำไมตักช้า นะ อ่านี่ก็ต้อง อดกลั้นอารมณ์เอาไว้ ส่วนคนที่ ตักก่อน ก็อย่าตักแต่เฉพาะของที่ชอบ แต่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ไอ้ของที่ไม่ชอบแต่มีคุณค่าก็ต้องตักด้วย นะ แล้วก็ต้องนึกถึงเพื่อน ที่อยู่ข้างหลัง แล้วก็ญาติโยมแม่ชีด้วยนะว่า มีคนข้างหลังเราเราอยู่ไม่ใช่ว่าเรา ชอบอะไรแล้วก็ตักนะโดยที่ไม่คำนึงถึงคนอื่น นะเสร็จแล้วก็เหลือ ฉันไม่หมดนะ อันนี้ก็ต้องรู้จัก นะรู้ทัน กิเลสความอยากของตัวด้วย นะ อันนี้คือการฝึกนะที่ให้ทำให้เราเนี่ยมีคุณค่า เหมาะกับ หรือคู่ควรกับการเป็นสามเณรคู่ควรกับผ้าเหลือง แล้วก็จะทำให้ชาวบ้านเนี่ย เวลาเขาถวายอาหารเนี่ย เขาถวายด้วยความศรัทธาไม่ใช่ศรัทธาเฉพาะผ้าเหลืองแต่ศรัทธาใน คุณงามความดีของเรา แม้จะเป็นเด็กน้อย แต่ผู้ใหญ่ก็ศรัทธาได้ถ้าเรา มีความดี นะ และถึงตอนนั้นแหละเนี่ยเราจะภูมิใจว่าเนี่ย อาหารที่เราได้มานี่ มันได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราจริงๆนะ น้ำพักน้ำแรงนี่ไม่ใช่หมายถึงแรงกายอย่างเดียวนะแต่หมายถึงคุณงามความดี นะที่ ทำให้เราเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจ นะและทำให้การเป็นนักบวชของเรานะ มันมี ความหมายอย่างแท้จริง ไม่ใช่มาบวชเล่นๆแต่ว่ามาบวชเรียนมาบวชปฏิบัติ ทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะแม้แต่พระบางทีก็ต้อง เคารพนะ เพราะพระบางรูปเนี่ยถ้าไม่ปฏิบัติเนี่ย ก็สู้สามเณรที่ตั้งใจปฏิบัติไม่ได้ในสมัยพุทธกาลนี่ก็มีสามเณรที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์มากมาย แม้แต่พระที่อายุมากกว่าก็ต้องเคารพ นับถือเป็นอาจารย์ก็มีนะ เพราะว่า เรานับถือกันที่ความดีนะคุณธรรม ไม่ใช่ที่อายุไม่ใช่ที่เพศ นะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือว่าเพศสมณะ ไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะอยู่ที่ฮะ เพศสมณะคือเพศพระ นะเราตอนนี้เราอยู่ สมณะคือสามเณรนั่นแหละนะ ความหมายเดียวกันใกล้เคียงกัน อ่ะแล้วก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ถ้าพรที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิบาเมวะสมิชโต จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุ วานจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ